เป็นเห็ดผึ้งแม่มดค่ะ Flockenstieliger Hexen-Röhrling เวลาโดนกดโดนจับก็จะเป็นสีน้ำเงินทันที เห็ดผึ้งแม่มด สวัสดีค่ะ เอาไปด้วยได้ค่ะทุกคน Flockenstieliger Hexen-Röhrling เห็ดผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งแม่มดค่ะทุกคน เป็นดอกที่ใหญ่ที่สุดที่เจอปีนี้ เห็ดผึ้งแม่มด สุดยอด ส่วนอันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาแดง แก่แล้ว นี่ค่ะ ขาก็ใหญ่แดงๆ มีฟองน้ำข้างล่าง แก่แล้วนะคะ ทิ้งไว้ในป่า วินาทีเจอเห็ดผึ้งแม่มดอีกดอก เห็ดผึ้งแม่มดค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สุดยอด ใหญ่อลังการ ให้ดูเปรียบเทียบกับมือ เห็ดผึ้งแม่มด กำลังเอาไปด้วยได้ เวลากดเขาจะเป็นสีน้ำเงินทันทีเห็นไหม เนี่ยค่ะ ตรงรอยกดเป็นสีน้ำเงินทันที ลักษณะของเห็ดผึ้ง ผึ้งทุกชนิดโดยเฉพาะผึ้งแม่มดกับผึ้งเกาลัดนะ สุดยอด ค่ะด้านล่างเขาจะเป็นฟองน้ำ ขาจะเป็นแบบนี้ ขาเหมือนทรายฟล็อกเคิล จะมีอีกชนิดหนึ่งที่ขาเป็นตะข่าย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เสนอตอนเห็ดผึ้งแม่มด อันนี้เป็นลักษณะของเห็ดผึ้ง ดอกบาน เกือบจะแก่แล้ว จะมีหมวก เป็นสีน้ำตาล แดง เหลือง ผสมกันแบบนี้ แล้วก็มีฟองน้ำ ฟองน้ำข้างล่าง เวลาโดนกดโดนจับ โดนถุง โดนกระแทก ก็จะเป็นสีน้ำเงินทันที ขาเขาจะเป็นชนิดขาเรียบ ก็จะมีทรายมีอะไรติดมาหน่อย วิธีทำความสะอาดก็ใช้แปรงทำความสะอาดเห็ด แต่วันนี้ไม่มีแปรงแบบนั้นใช้แปรงสีฟันแทน เอาส่วนที่เป็นดินเป็นเศษใบไม้เป็นอะไรขูด ปัดออก ทั้งตามขาด้วย เสร็จแล้วเนี่ยเราเสร็จแล้วเราจะลอกฟองน้ำ ลอกฟองน้ำให้ดู โอ้สงสัยดอกนี้จะแก่แล้ว โดนกินไปตั้งเยอะ นี่ค่ะวิธีการลอกฟองน้ำ ส่วนที่เป็นฟองน้ำเนี่ยเยอะเลย จริงๆแล้วก่อนจะเอากลับบ้านก็ให้ลอกมาก่อนจะได้ไม่หนัก พอลอกฟองน้ำเสร็จแล้ว ส่วนที่เป็นฟองน้ำได้เยอะมาก หนักเลยนะนี่ กรณีเขาให้เก็บไม่เกินสองกิโลก็ลอกฟองน้ำออกก่อนจะได้ไม่หนักไว <laughs> ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ดอกนี้แก่แล้ว เดี๋ยวมาสำรวจดูว่าจะกินได้ไหม แล้วก็ตัดตรงนี้พิสูจน์ดู ขายังสวยอยู่ไม่มีรอยหนอนแทะ ไม่มีรอยหนอนชอนชัยนะคะ ยังสวยยังกินได้ ขาเนี่ยอร่อยนี่มันจะเป็นสีน้ำเงินทันทีหลังจากตัด เดี๋ยวจะตัดให้ดูอีกที อืม แต่ตรงนี้เห็นรอยหนอนเจาะ แต่ว่าก็จะเป็นสีน้ำเงินทันที มีรอยหนอนเจาะ แล้วก็แต่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินทันที เห็นไหมคะ อันนี้เห็ดผึ้งแม่มด ทีนี้เราก็จะมาพิสูจน์ดอก ก็มีรอยหนอนเจาะบ้าง เห็นไหมคะ พอเราตัดก็จะเป็นสีน้ำเงินทันที กรณีเรากินเนี่ย ดอกนี้ยังกินได้อยู่ แล้วก็ตัดเอาตรงที่ รอยหนอนเจาะออก กรณีไม่กินก็ทิ้งไปเลย อันนี้ไม่จำเป็นต้องกินนะคะ ชิ้นประมาณเท่านี้ ตัดแล้วดำเหมือนแม่มดไหมคะ ถึงได้ชื่อว่าเห็ดผึ้งแม่มด อันนี้ขาชนิดไม่เป็นตาข่าย Flockenstieliger Hexen-Röhrling ผึ้งแม่มดใหญ่ที่สุดที่เคยเจอปีนี้